ตอนนี้มันอยู่ที่ประเทศที่ถูกบังคับให้เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนธงชาติ และถูกกล่าวหาไปเคลมเอาประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านจนเกิดเป็นความขัดแย้งมากมาย ที่นี่คือประเทศมาซิโดเนียเหนือ หรือชื่อเดิมคือประเทศมาซิโดเนียค่ะ โดยตอนนี้นะคะมันอยู่ที่กรุงสโกเปียเมืองหลวงของประเทศนี้นะ และก่อนที่เราจะออกไปสำรวจกันว่าที่บอกว่าเคลมเนี่ย มันเคลมหนักขนาดไหน มินจะมาขอ เล่าที่มาที่ไปของความวุ่นวายนี้กับจุดเริ่มต้นของชื่อมาซิโดเนียค่ะ มาซิโดเนียหรือมาซิดอนเนี่ยนะคะ ปรากฏชื่อครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์โลกและย้อนกลับไปเมื่อสมัยหลายร้อยปีก่อนคริสตกาล โดยความสำคัญของที่นี่ก็คือเป็นบ้านเกิดของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชค่ะ โดยรัฐมาซิโดเนียเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรกรีกโบราณ โดยตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้รับความสำคัญเท่าไหร่นะ เพราะถูกมองว่าเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนล้าหลัง ไม่ได้มีการคิดค้นประชาธิปไตยหรืออะไรต่างๆ จนมาถึงสมัยของกษัตริย์ฟิลิปที่สองค่ะ พระองค์เนี่ยมีความสามารถด้านการรบมา แล้วก็สามารถที่จะรวบรวมเอารัฐต่างๆของอาณาจักรกรีกในยุคนั้นเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ถือว่าเป็นการปูทางให้กับอเล็กซานเดอร์มหาราชลูกชายของพระองค์ ให้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ โดยในตอนนั้นถามว่ามาซิโดเนียใหญ่แค่ไหน ก็ใหญ่ถึงขนาดที่ว่าสามารถขยายดินแดนไปจนถึงประเทศอินเดียเลยนะ แต่ทีนี้หลังจากการเสียชีวิตของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะคะ พื้นที่ของอาณาจักรมาซิโดเนียเนี่ยก็แตกออกไปเป็นกลุ่มย่อยๆต่างๆนะ และสุดท้ายก็ถูกปกครองอยู่ภายใต้อำนาจของโรมันค่ะ โดยตอนนั้นเนี่ยนะคะ จากโรมันเนี่ยเขาก็ได้เหมือนวาดพื้นที่มาซิโดเนียขึ้นมาใหม่ ก็คือไม่ได้ใหญ่เท่าเดิมแบบที่อเล็กซานเดอร์มหาราชถูกไหม ก็จะไซส์ประมาณเนี้ยกินพื้นที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศกรีกในปัจจุบัน แล้วก็บางส่วนของประเทศมาซิโดเนียเหนือในปัจจุบันค่ะ ต่อมาในช่วงยุคกลางเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงการแย่งชิงอำนาจระหว่างอาณาจักรไบแซนไทน์ อาณาจักรบัลแกเรีย อาณาจักรของกรีกค่ะ คือต้องบอกกันนะว่าคาบสมุทรบอลข่านเนี่ยมันเป็นจุดที่หลายๆอาณาจักรเข้ามายึดครองตลอดนะ ทำให้พื้นที่มาซิโดเนียเนี่ยก็ย้ายมือไปย้ายมือมา ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ อาณาจักรออตโตมันก็เริ่มอ่อนอำนาจลง นั่นก็เกิดความเคลื่อนไหวของลัทธิชาตินิยมที่บอกว่า เฮ้ย เราจะต้องต่อสู้ออตโตมันเพื่อให้ประเทศตัวเองเป็นเอกราชปลดปล่อยประเทศตัวเองออกมา และในที่สุดกรีกก็เป็นประเทศแรกที่สามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากออตโตมันได้ แล้วก็มีการขยายดินแดนเพิ่มเติมไปจนถึงพื้นที่ของมาซิโดเนีย ไม่ใช่มาซิโดเนียใหญ่นะ มาซิโดเนียโรมันค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้เองทางตอนเหนือของกรีกเนี่ยก็มีจังหวัดที่ชื่อว่ามาซิโดเนียค่ะ และหลังจากนั้นมาเนี่ยนะคะ มันก็เกิด การแต่ละประเทศมันก็เริ่มแบ่งแยกกันออกไป ก็ยังมีตีกันมั่งเกิดสงครามโลกอะไรต่างๆ <laughs> วุ่นวายไปหมด อย่าเพิ่งงงนะคะ หรืออาจจะงงแล้วก็ได้ เพราะมินเองก็ยังงงเหมือนกัน เอาเป็นว่าเราข้ามมาเลย ในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ พื้นที่ของประเทศมาซิโดเนียเหนือ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะ ถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของบัลแกเรียค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นชาวสลาฟ ภาษาก็ถูกมองว่าเป็นเหมือน dialect หนึ่งของบัลแกเรียเท่านั้น แล้วมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดจนกระทั่งเกิดงานเขียนของคุณคริสเตมิซิคอฟ โดยงานเขียนของเขาได้ออกมาบอกว่าชาวมาซิโดเนียคือชาวมาซิโดเนีย มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์เป็นของตัวเอง และนี่แหละค่ะ ก็คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างประเทศมาซิโดเนียเหนือปัจจุบันกับเพื่อนบ้านอย่างบัลแกเรีย แล้วก็ประเทศกรีก ซึ่งการใช้ชื่อมาซิโดเนียเนี่ยนะทำให้ประเทศกรีกเนี่ยโกรธมาก และนำไปสู่ความขัดแย้งมากมาย ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวมิ้นจะ ไปเล่าให้ฟังต่อ แล้วเราเข้าไปสำรวจเมืองสโกเปีย แล้วก็ฟังเรื่องราวเหล่านี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ตอนนี้ค่ะมินเดินอยู่ที่ริมแม่น้ำวาดา ซึ่งเป็นน้ำสายสำคัญของกรุงสโกเปียนะคะ โดยในบริเวณนี้ถือว่าเป็นย่าน เมืองเก่าที่ไม่เก่าละกัน เพราะว่าตึกที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะคะ ก็อายุแค่สิบกว่าปีเอง ก็คือสร้างในปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่าสโกเปีย สองพันสิบสี่ ที่รัฐบาลของประเทศมาซิโดเนีย ชื่อเดิมในตอนนั้นเนี่ย ต้องการที่จะเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับ ประวัติศาสตร์เก่าแก่เนาะ อารยธรรมอย่าง มาซิโดเนียของกรีกเป็นต้นนะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนศาล เป็นกระทรวงต่างประเทศค่ะ คล้ายๆฮังการีเหมือนกันนะ แต่เล็กกว่า สวยอยู่นะ เหมือนอารมณ์แบบข้ามทางเดินริมแม่น้ำ ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำในยุโรปเก๋ๆอะ ตอนนี้มาหลบแดดอยู่ตรงรูปปั้นนะคะ รูปปั้นเยอะมาก <laughs> มินจะมาเล่าให้ฟังว่ามาซิโดเนียเนี่ย ประเทศมาซิโดเนียเกิดขึ้นได้ยังไงค่ะ ต้องย้อนกลับไปในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะ ก็เกิด ประเทศที่ชื่อว่ายูโกสลาเวีย ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของชาวเซาท์สลาฟหรือสลาฟทางใต้นะ ก็จะประกอบไปด้วยเซอร์เบีย โครเอเชีย มอนเตเนโกร บอสเนีย แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือมาซิโดเนียค่ะ ซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นรัฐหนึ่งของยูโกสลาเวียนะคะ โดยผู้นำในตอนนั้นคือยอซิฟ บรอสติโตเนี่ย เขาก็สนับสนุนให้รัฐมาซิโดเนียเนี่ยแสวงหาเอกลักษณ์ของตัวเองตาม งานเขียนของคุณคริสเต้มิซิคอฟอะค่ะ โดยบอกว่าชาวมาซิโดเนียเนี่ยนะคะ มีรากเหง้ามีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเอง มีภาษาพูดเป็นของตัวเองคือภาษามาซิโดเนีย แล้วไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับบัลแกเรียค่ะ เหตุผลที่ทำแบบนั้นนะคะ ก็เพื่อการเมืองล้วนๆเลย เพราะว่าคุณติโต้เนี่ยมีเชื้อสายเป็นโครแอตนะคะ เขาก็ไม่ต้องการให้รัฐมาซิโดเนียในตอนนั้นเนี่ยนะไปมีความผูกพันอะไรกับบัลแกเรียหรือกับกรีกค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เพื่อความมั่นคง แล้วก็ความเป็นหนึ่งเดียวของยูโกสลาเวียล้วนๆนะ โดยตอนนั้นเนี่ยกรีกก็ไม่ได้พอใจหรอก แต่ก็ ไม่ได้ว่าอะไรมาก แต่มันมามีปัญหาหลังปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่ยูโกสลาเวียล่มสลาย แล้วมาซิโดเนียก็ประกาศตัวเองเป็นประเทศชื่อว่ามาซิโดเนียค่ะ อันนี้ให้นึกภาพนะว่าในกรีกเองก็มีพื้นที่ที่ชื่อมาซิโดเนียอยู่ แล้วสำหรับเขาอ่ะมันคือรากเหง้าของเขา มันคือความภูมิใจแล้วกันของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะ และสำหรับเขาเขาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคือชาวมาซิโดเนียที่แท้จริง แต่ในเวลาเดียวกันก็มีประเทศประเทศหนึ่งประกาศว่านี่คือประเทศมาซิโดเนียแล้วนะ แล้วก็เคลมว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกหลานของอเล็กซานเดอร์มหาราช ทั้งๆที่ตัวเองเป็นชาวสลาฟ ซึ่งชาวสลาฟเนี่ยกว่าจะเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็ย้อนกลับไปตั้งแต่แบบคริสตศตวรรษที่หก ในขณะที่มาซิโดเนียอาณาจักรมาซิโดเนียเก่าแก่เนี่ยนะคะ ก็สามร้อยปีก่อนคริสตกาล ก็แปลว่ามันห่างกันอยู่ประมาณพันปีอ่ะ มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะ มีความเกี่ยวเนื่องกัน นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังเอาสัญลักษณ์ เวอร์จินาซัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรมกรีกโบราณ มาทำธงชาติด้วย พร้อมๆกับสร้างอนุสาวรีย์ของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยไปทั่วประเทศเลย มันก็เลยทำให้กรีกเนี่ยโกรธมาก แล้วก็เป็นข้อขัดแย้งไปตลอดเลยนะคะ จนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด นี่แหละ ที่มาซิโดเนียเขาต้องการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้กรีกเขาก็เลยวีโต้คัดค้านบอกว่าเธอทำแบบนี้ไม่ได้ มันก็เลยอาจจะนำมาสู่ ความหงุดหงิดของมาซิโดเนียก็เลยเขาใช้คำว่ามันเป็นแบบการ troll กันอะก็คือ กวนกวนประสาทกันแล้วอะด้วยการเนี่ยโปรเจกต์สโกเปีย สองพันสิบสี่ แล้วก็สร้างรูปปั้นอะไรเต็มไปหมดเลยแบบอะเธอบอกว่าฉันไม่ใช่ใช่ไหมฉันสร้างให้มันใช่เลย โดยเจ้าโปรเจกต์สโกเปีย สองพันสิบสี่ มีการลงเงินประมาณ ห้าร้อย ล้านยูโร ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับประเทศเล็กๆเนี้ยนะคะ ในการสร้างรูปปั้นเป็นร้อยแห่งนะ อนุสาวรีย์ตึกต่างๆ เปลี่ยนให้เป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งนี่เรายังเดินไม่ถึงรูปปั้นอเล็กซานเดอร์มหาราชเลยนะ เดี๋ยวเราเดินไปดีกว่า แล้วก็ มินดูในรูปมาแล้ว <laughs> แต่คิดว่าของจริงมินอาจจะอึ้งกว่า ไปค่ะ สะพานแห่งนี้นะคะ ชื่อว่า The Bridge of Art หรือว่าสะพานของศิลปินนะคะ จะมีรูปปั้น ยี่สิบเก้า ชิ้นด้วยกัน โดยแบ่งเป็นจิตรกรนักเขียนนักแสดงและนักร้องค่ะ โดยรูปปั้นแต่ละตัวที่เห็นนะคะ มูลค่าประมาณ สิบ กว่าล้านทั้งนั้นเลยนะ นั่นคือ Bridge of Civilization นะคะ ก็จะมีรูปปั้นอีกเพียบเลยค่ะ บนตึกก็ยังมีรูปปั้นนะคะ รูปปั้นเยอะจริงๆ เขาบอกว่าสร้างเป็นร้อยนี่ไม่ไม่เกินจริงเลยนะ นี่คือพิพิธภัณฑ์ค่ะ Archaeological Museum สร้างในปี สองพันสิบเอ็ด เช่นกัน ตรงนั้นเป็นโอเปร่านะคะ ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของสโกเปียเหมือนกันนะ หน้านะเป็นสะพานโบราณดั้งเดิมหนึ่งเดียวของกรุงสโกเปียนะคะ ที่ไม่ถูกทำลายในช่วงปี หนึ่งเก้าหกสาม ที่มีการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ทำลาย กว่า สองในสาม ของเมืองเลยนะ แล้วก็ที่ปลายสะพานฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมีโอบาซาหรือตลาดเก่าแก่ ซึ่งก็รอดจาก การเกิดแผ่นดินไหวเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนที่เหลือทั้งหมดก็คือจะเป็นการสร้างใหม่นะ และนี่นะคะคืออนุสาวรีย์พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทรงม้าความสูง ยี่สิบสอง เมตร มูลค่า สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะที่พระองค์เอาชนะเหนืออาณาจักรเปอร์เซียได้ค่ะ โดยชื่อนี้นะคะทำให้ชาวกรีกโกรธมาก เขาก็เลยเรียกว่าเป็น The Warrior on Horse ก็คือนักรบบนหลังม้าแทนค่ะ และนี่คือตั้งอยู่กลางจัตุรัสจริงๆดู ดูนะคะ โอ้ โดยที่ล้อมรอบรูปปั้นนี่นะคะก็จะมีรูปปั้นของเอ่อนักรบสิงโตอะไรต่างๆ มากมายอยู่ตรงนี้นะคะ ถือว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะ สุดยอด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อดู ฝั่งตรงข้ามของอนุสาวรีย์อเล็กซานเดอร์มหาราชก็จะมีประตูชัยด้วยนะคะ นี่เขาก็สร้างใหม่เหมือนกัน เรามาจะเดินข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ไปที่โอบาซาร์ค่ะทุกคน จากฝั่งนู้นนะคืออเล็กซานเดอร์มหาราชนะคะ ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ คือน้ำพุของโอลิมเปียซึ่งเป็นแม่ของอเล็กซานเดอร์มหาราชค่ะเนี่ยส่วนด้านหลังน้ำพุนะคะ คือฟิลิปที่สองพ่อของอเล็กซานเดอร์มหาราชค่ะ สูง ยี่สิบหก เมตร ใหญ่กว่าของอเล็กซานเดอร์มหาราชอีกค่ะ ที่เราเดินเดินกันผ่านมาเราก็เห็นรูปปั้นเยอะมาก สิ่งก่อสร้างที่สร้างใหม่เยอะมากค่ะ เนี่ยแหละคือโครงการ <laughs> สโกเปีย สองพันสิบสี่ ค่ะ ที่ฝั่งหนึ่งก็บอกว่า เฮ้ยดีนะ มันทำให้เห็นมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเต็มเลย เอ่อ จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยพุ่งขึ้นเยอะมากๆนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งบอกว่า โห งบประมาณประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านยูโรอ่ะ มันเอามาพัฒนาประเทศอย่างอื่นได้นะ เพราะว่าประเทศเนี้ยจริงๆมันเล็กมาก มีคนแค่ หนึ่งจุดแปด ล้านคนเอง แล้วปัจจุบันเองก็ประสบปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนักค่ะ เกิดการสมองไหล คือ ไม่มีงานทำอ่ะ คนเก่งๆ เด็กใหม่ๆนะ เขาก็หนีออกไปอยู่นอกประเทศกันหมดนะ แล้วเขาก็บอกว่า แล้วสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ย มัน มันเกิดประโยชน์จริงๆหรอ มัน มันถ่ายทอดความเป็นตัวเรา ความเป็นตัวตนของเราจริงๆหรอ แล้วก็ยังไม่รับเรื่องคอร์รัปชัน คอร์รัปชัน เรื่องวัสดุก่อสร้างราคาที่มันแพงเกินจริงอีกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าถามมิ้นนะ มิ้นว่า เออ สวยนะ คือถามในฐานะนักท่องเที่ยวอะ เราก็ประหลาดใจมาก เรามาแล้วแบบเฮ้ย เดินที่เนี่ยเรารู้สึกว่าสวยอะ เออ แล้วราคาจริงๆก็ไม่แพงด้วยประเทศเนี้ย ก็อยากจะชวนให้คนมากันค่ะ อืม ชอบอะ เดินแล้วเพลินมากเลย <chuckles> ดูสิ โห ฟิลิปที่สองค่ะ ปั้นอย่างสวยเลย สุดท้ายค่ะ โดยชื่อประเทศมาซิโดเนีย การเคลมต่างๆมากมาย การสร้างอนุสาวรีย์ การใช้ธงต่างๆ ก็นำไปสู่ความขัดแย้งนะ แล้วมันก็ไม่ดีกับใครทั้งนั้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมาซิโดเนียเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ในปี สองพันสิบเก้า ประเทศมาซิโดเนียก็ยอมที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น Republic of North Macedonia มีการเปลี่ยนธงชาติ แล้วก็จริงๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ
Macedonia has agreed to change its name to the Republic of North Macedonia.
และหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าร่วมกับ NATO ค่ะ โดยการเปลี่ยนครั้งนั้นเนี่ยเขาก็หวังว่าเขาจะได้เข้าร่วมกับ อี ยู ด้วยนะ แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นค่ะ เพราะเหมือนทันทีที่บัลแกเรียเห็นว่ากรีกทำอะไรได้บ้าง เขาก็เลยเอาบ้างค่ะ ยื่นคัดค้านวีโต้ไม่ให้ประเทศนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยเข้าร่วม อี ยู โดยใช้ข้ออ้างว่าภาษาที่บอกว่าเป็นภาษาทางการคือมาซิโดเนีย จริงๆแล้วไม่ใช่ ภาษาทางการจริงๆแล้วคือบัลแกเรีย ต้องเปลี่ยน แล้วก็ยังจะต้องให้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ต่างๆในหนังสือเรียนอีกมากมายค่ะ
These issues can be resolved by signing a simple document. Unfortunately, Skopje rejects this solution, and this means that Bulgaria has no other option.
จนถึงตอนนี้ก็ยังหาข้อตกลงกันไม่ได้ แม้จะมีการประชุมกันไปแล้วแบบ ยี่สิบ กว่าครั้งนะคะ ทำให้ประเทศนอร์ทมาซิโดเนียในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าร่วม อี ยู ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนเหมือนกันนะ ฝั่งคนมาซิโดเนียเองเขาบอกว่านี่มันคือการบูลลี่กันชัดๆเลย เธอเป็นประเทศที่ใหญ่กว่า เธอก็เลยทำอย่างนี้หรอ แบบอะไรภาษาก็ภาษาฉัน ทำไมเธอทำแบบนี้
Every people in the world has a right to self-determination. So the Macedonian people too have a right of self-determination and to decide about their own identity.
ฝั่งบัลแกเรียเองก็บอกว่าสิ่งที่เธอบอกว่ามันคือประวัติศาสตร์ของเธอภาษาของเธอจริงๆมันคือบัลแกเรียต่างหาก ต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันค่ะ อืม ก็เดี๋ยวมิ้นจะไปพักสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนี้เราจะไปกับคนมาซิโดเนียค่ะ เพื่อขึ้นไปบนยอดเขานะ มันจะมียอดเขาที่ไหนสักแห่งนะฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามค่ะ มันจะมีเอ่อไม้กางเขนอยู่นะ เราจะสามารถขึ้น cable car ไปได้ค่ะ ก็อยากคุยกับเขาเหมือนกันว่าเขามองเรื่องนี้ยังไงในฐานะชาวมาซิโดเนียค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ขอไปหาอะไรดื่มก่อนตอนนี้เรามาเจอกับคุณ
Hello, I'm Dejan. I'm from Macedonia and we are at the bus stop waiting for the bus to the Millennium Cross in Skopje.
นี่นะคะเราเจอกันใน Couchsurfing ค่ะ เขาก็เป็น host อยู่บน Couchsurfing เนาะ
Yes, that's what you say.
<laughs> So what's so special about the that place?
It's really nice. From that place, you can see Skopje from above. Uh, it's really nice view. It's more fresh. The air is fresh. Uh, I really like it.
ก็คือเดี๋ยวเราจะนั่งรถบัส แล้วก็ไปต่อที่ cable car yeah?
Now say something about Alexander the Great. Please.
He's Macedonian. <laughs>
Uh, yes, I believe.
Yes? He's uh has a statue here.
Yes, nice statue.
Really big.
You should see it. She, she will show you.
I saw it. <laughs>
Yes.
So is he Macedonian? I love how you like
It's a tough, <laughs> it's a tough question, but uh, he was from this area, let's say, like Macedonia, longer area.
<sighs> Okay, yeah, yeah. Mm. But he's not your ancestor.
<laughs> Don't put this anywhere, you know?
I love it I love it He's like นั่นแหละค่ะทุก
<laughs>
คน
Yes, I had a tough day. Yeah, it's pretty nice.
It's free today.
Yeah.
Mm.
European University, and that from the other side is the European House, U House, this place.
Wow. So you work with E U,
Yes.
but not in E U yet.
<laughs>
<laughs> อันนี้เป็น
University.
medical university นะคะทุกคน เป็นเหมือนโรงเรียนการแพทย์นะคะ
And here.
สรุป cable car ปิดค่ะ เพราะว่าฝนตกค่ะ เขาก็เลยปิดแล้ววันนี้ <laughs> ไม่ได้ขึ้น <laughs> อดนะจ๊ะ บางทีมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไปเดี๋ยวขึ้นบัสคันเดิมกลับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีรถบัสกลับค่ะ How is it like being a Macedonian at this moment for you? Is it good? Amazing? Good food?
Yeah,
Is it bad?
it's really good for me. I have just a cake, you know, I really enjoy <laughs> the cake.
Mm. <laughs> I do. I know. Look. <laughs>
To be honest, like uh, I enjoy my country. We have
Mm, otherwise you already moved out, yeah.
problems.
<laughs>
I would move out. I don't think to move out.
Why don't you move out? Man, because I read that many Macedonian actually moved out and then the population declined, yeah?
Yes, population declined, but it's like combination of, how to say, many governments working bad. And uh, what I want to say is, I like my job. I like uh, I don't like many things in the country, but I like to stay, of course,
Yeah, yeah, yeah.
because we we need to stay here in order to fight to make this better. Like maybe not these politicians that are on power or the one before, but maybe some somebody new, you know?
Mm.
Yeah.
The conflict with Bulgaria now that you guys cannot be part of E U yet. So what's what's your opinion on?
But it's not just, uh, how to say, problem with Bulgaria, but this is problem on a higher level with European Union, because
Yeah. Yeah.
the ones that are in European Union are giving some conditions that, I don't know, we as people cannot accept and the governments cannot accept, and this is why the situation is not moving, I would say.
Mm. Yeah.
But hopefully it would move, I hope. So we can, uh, how to say, build friendship, but build friendship with countries and people that respect us, not like uh, just to be friends and we will do this, just be our friends, you know, we will not do this.
Yeah. ก็นั่นแหละค่ะทุกคน โอ้โหตอนนี้สภาพเยินมากเลยเพิ่งกลับมาเหนื่อยมากเลยอะเดี๋ยวจะไปพักแหละ ก็เดี๋ยวบอกลา บ๊ายบาย บ๊ายบาย